กระซุบ โดน นี่ครับตะเพียน นี่นะ เห็นไหมครับ สวยๆครับ สวยๆครับพี่ๆนะ นี่ครับมา สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยววันนี้พามาซุ่มชะโด ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ จุดเดิมนะครับ มาเฝ้าดูปลาชะโดนะว่าจะเข้าหรือเปล่า แต่ว่าฝูงตะเพียนหางแดงเต็มเลยครับเนี่ยครับ นี่นะ เห็นเป็นเงาเงาดำๆนั่นไหมครับ นั่นแหละ มีแต่ฝูงตะเพียนเลยนะครับ เต็มเลย ไม่รู้ชะโดจะเข้าหรือเปล่านะวันนี้นะ เดี๋ยวไปลุ้นไปติดตามรับชมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมานั่งเฝ้าดูว่าจะได้ยิงหรือเปล่านะ เนี่ยเต็มเลยครับ แต่ยังไม่เห็นชะโดเข้านะ เงียบมากเลยครับ ฝูงตะเพียนนี่เต็มเลย ยิงยังไงก็ไม่โดนครับ ขนาดเป็นฝูงอย่างนี้นะ ผ่าฝูงไปก็ไม่โดน เดี๋ยวมาเฝ้าดูว่าจะมีชะโดเข้าหรือเปล่านะ ไป ถ้าไม่เจอเราก็ย้ายไปเรื่อยๆ วันนี้ชะโดก็ไม่เข้าเลยครับ เงียบมาก ยังไม่เห็นตัวเลย เห็นแต่ฝูงตะเพียนเนี่ยนะครับ เต็ม ขนาดฝูงใหญ่ขนาดนี้ยิงไม่โดนนะ ถ้าไม่เจอเดี๋ยวจะลองยิงตะเพียนดูครับ แล้วก็จะย้ายหมายครับ ตรงนี้นะไม่น่าจะมี ชะโดไม่เข้าเลยวันนี้ บอกแล้วครับพี่ๆนะ ถ้าปิดกล้องไว้นะมันแม่น จริงๆด้วยครับ ปิดกล้องไว้มันแม่นมาก โอ้ยติด ติด โอ้โห ติด ติดแล้วครับ นั่นน่ะปลาตะเพียนนะ โอ้ติดอะไรเนี่ย น่าจะติดตะข่ายเขาอะ ตะข่ายเก่าวะ มาแล้ว มาแล้ว เนี่ย ปิดกล้องอะแม่นมากเลยครับ นี่ครับตะเพียน นี่นะ เห็นไหมครับ สวยๆ ติด ติด <laughs> นี่ ถืก ตะเพียน ฮะ บ่ นี่ติดตะข่ายเก่านี่ มันก็ใหญ่อยู่เด้ นี่ ยิงสุ่มเลย <laughs> มา ลงไปเอามาแล้วครับ เมื่อกี้ติดนะ นี่ครับ ตะเพียนหางแดง สวยๆอยู่ครับ ยิงสุ่มครับ โดนเฉยอะ เวลาเปิดกล้องอะมันยิงไม่โดนนะ แต่เวลาปิดกล้องไว้แล้วยิงสุ่มอะโดนครับ นี่ประจำเลย โอเคครับ มาละหนึ่งแต้ม <laughs> ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวตามหากันต่อครับ ไป ขนาดยิงแล้วครับ มันยังมารวมฝูงกันเหมือนเดิมครับ เต็มเลย เยอะจริงๆนะ เยอะมากครับ เงาๆดำๆกลางคลองนี่ใช่หมดเลยครับ แต่ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าได้ตัวหนึ่งแล้ว ไป เดี๋ยวกลัวจะติดไม้เห็นไหมครับ มันเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่นี่นะ ได้ตัวหนึ่งแล้วก็ย้ายหมายไปหาดูชะโดครับ ไป เดี๋ยวเราย้ายหมายกัน ไป ย้ายหมายครับ เข้าพุ่มที่เคยยิงประจำนะ หมายนี้ ไม่ได้เข้ามานานเลยครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะ น้ำใสมาก นี่ครับ อย่างใสเลยนะ ชะโด โดนไหม โดนเปล่า อุ้ย ไม่โดน โอ้ย รีบเกินไปครับเมื่อกี้ โอ้โห แป๊บเดียวปลาเข้าเลยครับ แต่ว่ารีบยิงเกินไป โอ้ย ชะโด ไป เข้าพุ่มกัน พุ่มเล็กๆ รูเล็กนิดเดียวเองครับนี่ <laughs> ไป โอ้ย กว่าจะมุดมาได้ครับ เหนื่อยเอาเรื่อง นี่นะ พุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีปลาหรือเปล่าเนาะ ไปครับ ที่แคบมาก โอเค ที่จะแคบนิดนึงครับ เรามาซูมกันดูว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่าเนาะ โอ้ยนั่งได้สักพักครับพี่ๆนะ ไม่เห็นปลาเลยครับ วันนี้เงียบมากเลย ไปเดี๋ยวเราย้ายจุดกัน ไม่เห็นปลาเลยครับ ปลาไม่รู้ไปไหนหมด ลมแรงด้วยครับดูครับโอ้โหนู แรงมาก ไปเรา ย้ายหมายกัน ไปเจอที่หมายอื่นครับไปครับ มาเข้ามาดูหมายใหม่แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะ จะมีตัวลงหรือเปล่านะวันนี้ ลมแรงด้วยครับวันนี้ ไป ย้ายมา3 จุดแล้วครับ <laughs> ยังไม่เจอตัวเลยนะวันนี้ เงียบมากเลยปลา กระสูบ โดนไหม กระสูบ โดนไหมโดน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 กระสูบครับกระสูบกระสูบกระสูบอุ้ย ใสสวยอยู่ มา อุ้ยมัวแต่มองฝั่งนี้ครับกระสูบมันล่องมานะ มาเต็มแรงเต็มแรง ใสสวยกระสูบใสสวย ใสสวยครับใสสวยครับพี่ๆนะ นี่ครับมาแล้ว ใสสวยน่าดู โอ้โห ใหญ่เลยครับ ใหญ่เลย มามา นึกว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้ววันนี้ วันนี้เลาะอย่างไกลเลยครับ โอเค ใสสวยเลยครับเมื่อกี้ ผมมัวแต่มองฝั่งนี้นะ ผมเห็นมันล่องอยู่ในร่มนะ หันหน้ามาพอดีครับ ใสสวยครับใหญ่ด้วย โอ้เลยครึ่งโลครึ่งโลมั้ง น่าจะครึ่งแหละ นี่ครับ โอ้ใหญ่ครับพี่ๆนะ โอ้โหนึกว่าอะไรครับในน้ำ ใสสวย นี่ โอ้โห มามา ใหญ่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 ครับใหญ่ ใหญ่มาก ยาว โอ้มาครับพี่ๆนะ นึกว่าจะเฮลซะแล้ววันนี้ เจอแล้วครับ กระสูบไซส์สวยเลยครับพี่ๆนะฮะใหญ่ครับ นี่ครับปลามันหันหน้ามานะ นี่ครับใหญ่มาก ไซส์สวยเลย เกินเลยครึ่งโลอยู่ครับในน้ำดูเล็กๆเองนะ โอ้ มามันหันหน้าให้นะ <laughs> มาแล้วครับเต็มแรก มาครับวันนี้ลมแรงด้วยนะครับวันนี้มองตัวปลายากครับ นี่ ใส่โอเคเลยครับ ใหญ่มาก สวยๆสวยๆ ไป ลุยกันต่อครับ จะมานี่หรือเปล่านะ <laughs> สวยๆครับ ใหญ่มาก ไป เดี๋ยวเราไปตามลุ้นดูกันต่อครับ ไปหาตรงที่มันมีเวิ้งเนาะ ปลามันจะชอบลงมาเข้ามาเวิ้ง วันนี้ก็วันที่2ครับวันแรกก็ได้ปลาตะเพียน หางแดงไปแต้มเดียว วันนี้ก็วันที่2แล้ว กระสูบ ตามดูกันต่อครับไป ดูครับพี่ๆนะ น่าจะเป็นปลากานะ ดูครับใหญ่มากเลย นี่ครับ ไม่รู้มันโดนอะไรตายนะ เห็นเต็มเลยครับตามคลองนะไม่รู้มันเป็นอะไรตายนะ ทั้งปลานกเขาทั้งปลากาเนี่ย ตายเยอะมากเลยครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่ เสียดายนะ มันถูกตะข่ายทีนี้มันเขาไม่ได้มากู้หรือเปล่าไม่รู้นะ เสียดายปลามาก ชะโดครับ น้ำลึก ลึกมาก โดนไหม อุ้ย ชะโด ไม่โดน อุ้ยไปแล้วโอ้โห ยิงไม่โดนครับ โอ้ย ชะโดใหญ่มาก โอ้ยพลาดแล้วพี่ๆนะ มันอยู่น้ำลึกมากครับเมื่อกี้ โอ้ยเสียดาย นานๆจะเห็นชะโดครับ มันล่องมาตอนไหนก็ไม่รู้ครับ โอ้ยเสียดาย เสียดายมาก โอ้ กว่าจะเจอตัวครับ หายากมากเลยนะชะโดวันนี้ ไม่รู้มันล่องมันแอบล่องมาตอนไหนครับน่าจะไซส์เกือบ3ได้นะเมื่อกี้ อยู่น้ำลึกเกินนะลึกเป็นศอกนะครับเมื่อกี้ มันล่องมาเนี่ย มันแอบล่องมาตรง พุ่มหญ้าเล็กๆเนี่ยน้ำตื้นๆนะ แอบล่องมาเนี่ยครับ แต่ว่าน้ำมันลึกมากครับ ลึกเป็นศอกเลยนะเนี่ยผมเผื่อเป็นศอกยังไม่โดนครับ โอ้เสียดายอะ อดเลยครับ ไปเดี๋ยวเรามาเฝ้าดูกันต่อเผื่อจะมีเข้าอีกนะ โดนนะ ใช่ไหม เหมือนโดนนะครับเมื่อกี้ โดน ช่อนครับไปช่อน มา ติดแน่นเลย อุ้ย เดี๋ยวมันจะขาด เดี๋ยวปล่อยก่อนต้องลงไปเอา ไม่ได้ครับเหมือนว่ามันจะโดนไปปลายด้วยนะ ยิงชะโดไม่โดนน้ำลึกยิงช่อนน้ำลึกโดนตัวเล็กนิดเดียว <laughs> อู้ยอมเลยครับ มาอย่างน้อยก็ได้แล้วอีกหนึ่งแต้มครับ เสียดายชะโด นู่นนะชะโดอยู่ฝั่งนู้นนะน้ำลึกด้วย อันนี้ก็ลึกอยู่นะ อุ้ย ได้อยู่ มา โอเค ไซส์ไม่ใหญ่มากครับ ไซส์สวยอยู่ โอ้ผมนึกว่าน้ำตื้นๆนะ เลยหัวเข่าผมอีก นี่ครับ ช่อนอ้วนเลย นี่นะมาแล้วครับ เนี่ยเข้าเต็มเลย ไซส์สวยครับไซส์ป๊อกครับ กำลังอ้วนๆไปเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับ ไป เฝ้าดูกันต่อครับ เพราะตรงนี้มันเป็นคลองที่ยื่นออกมานะคลองเล็กๆเพราะปลามันจะชอบเข้ามาไล่กัดลูกปลาซิวปลา ขาวนะมันจะมาซ่อนอยู่แถวนี้นะ เฝ้าดูว่ามันจะเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ มาเฝ้าดูตรงนี้อีกแหละ ไปครับพี่นะ ไป โอ้ย วันนี้ เจอปลาใหญ่ๆก็มายิงไม่โดนครับชะโดใหญ่ก็ยิงไม่โดนนะ วันนี้พานอันก็ยิงปลากายใหญ่ครับ ได้แค่ยิงนะ <laughs> พานอันได้แค่ยิงปลากายใหญ่ครับ วันนี้ดีนะครับที่ไม่แห้วครับได้ปลา กระสูบใหญ่หนึ่งตัวปลาช่อนหนึ่งตัวครับ ยิงชะโดใหญ่ไม่โดนครั้งหนึ่งครับวันนี้ ไม่แห้วครับวันนี้ วันแรกมากับพันแบงก์ก็ได้ปลาตะเพียนหางแดงครับ นี้มากับพันอันก็ กระสูบใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ กระสูบใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ช่อน ไซปอกหนึ่งตัว ไม่แห้วครับวันนี้ ถือว่ามานอยู่ วันนี้ก็บ่ายแล้วได้เวลากลับบ้านครับ อากาศร้อนด้วยครับ ดูบรรยากาศนะ ร้อนมากๆเลย วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆนะหมานอยู่ครับได้ปลากลับบ้านอยู่วันนี้ <laughs> พนานแห้วครับ <laughs> ไปวันนี้เจอกัน EP หน้าครับว่าจะหมานหรือเปล่านะ สวัสดีครับ